Audio Jungle.
งาสีขาวรูปทรงงอนงาม นับว่าเป็นอวัยวะที่โดดเด่นเป็นสง่าที่สุดของช้าง แต่ก็มิอาจปฏิเสธได้ว่า งาสวยคู่นั้นจะนำภัยอันตรายมายังช้างที่เป็นเจ้าของในที่สุด ปัจจุบันการล่าช้างเพื่อเอางา ยังเป็นที่นิยมกันในบางส่วนของโลก แต่การล่านี้ทำกันอย่างแพร่หลายจนช้างบางสายพันธุ์ต้องปรับตัวในระดับพันธุกรรมเพื่อความอยู่รอดกันเลยทีเดียว ล่าสุดมีผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่ตีพิมพ์ในวารสารไซแอนซ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ได้แสดงหลักฐานบ่งชี้ว่าช้างป่ารุ่นใหม่ในแอฟริกามีวิวัฒนาการให้ตัวมันเองไม่มีงา เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพรานล่าสัตว์อีกต่อไป การวิจัยนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เมื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ เชียน แคมเบล สเตตัน นักชีววิทยาวิวัฒนาการจากมหาวิทยาลัยปรินซ์ตันของสหรัฐอเมริกา สังเกตพบความผิดปกติดังกล่าวเป็นครั้งแรกในคลิปวิดีโอบน YouTube ซึ่งบันทึกภาพโขลงช้างในอุทยานแห่งชาติโกรองโกซา ประเทศโมซัมบิก โดยพบว่าช้างพังหรือช้างตัวเมียในคลิปหลายตัวไม่มีงา ทั้งที่โดยทั่วไปแล้วช้างแบบนี้จะมีอยู่ราว สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในหมู่ประชากรช้างของแอฟริกัน
โกรองโกซา โมซัมบิก เมื่อดอกเตอร์แคมเบล สเตตันได้เดินทางไปตรวจนับจำนวนช้างพังไม่มีงา ยังสถานที่จริง และเปรียบเทียบตัวเลขที่ได้กับสถิติในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาพบว่าจำนวนของช้างพังไร้งาเหล่านี้เพิ่มขึ้นจาก สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรช้างทั้งหมดในอุทยานแห่งชาติโกลองโกซา มาเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเพียง สาม ทศวรรษระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปีคริสตศักราช สองพันสี่ การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของช้างพังไร้งานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะปรากฏการณ์ดังกล่าวมาพร้อมกับสงครามกลางเมืองในโมซัมบิก ซึ่งเปิดฉากขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การสู้รบอย่างดุเดือดเป็นเวลายาวนานถึง สิบห้า ปี ทำให้มีการออกล่าเอางาช้างกันอย่างมโหฬาร เพื่อนำเอางาช้างไปขายเป็นเงินสนับสนุนการทำสงครามของคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่าย ในช่วงที่เกิดสงครามกลางเมือง ประชากรช้างป่าของโมซัมบิกลดฮวบลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จำนวนช้างพังไร้งากลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเกือบ สาม เท่า จนมีจำนวนมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช้างพังทั้งหมด แนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไป ในยุคสงครามระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปีคริสตศักราช สองพันสี่ มีช้างพังหนึ่งในสามเชือกที่เป็นช้างพังไร้งา เมื่อเทียบกับสถิติก่อนช่วงสงครามที่พบได้เพียง หนึ่งในห้าเท่านั้น
สำหรับช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพัน จำนวนของช้างตัวเมียที่มีชีวิตรอดจากการถูกล่านั้น สามารถจำแนกได้ในอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่ง หรือคิดเป็นช้างพังไร้งา ห้า เชือก ต่อช้างพังที่มีงาเพียง หนึ่ง เชือก มีโอกาสน้อยมากที่ความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในวงกว้างขนาดนี้จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ดอกเตอร์แคมเบล สเตตัน กล่าว นอกจากหลักฐานทางสถิติแล้ว ผลการศึกษาด้านพันธุศาสตร์ของเรายังชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นวิวัฒนาการที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่สั้นมาก โดยมีการส่งต่อยีนกลายพันธุ์ที่ทำให้การสร้างฟันและงาบกพร่องจากบรรดาแม่ช้างไปสู่ลูกสาว แม้วิวัฒนาการนี้จะช่วยชีวิตช้างพังของแอฟริกาไว้ได้หลายตัว แต่การที่ประชากรช้างมีงาน้อยลงจะทำให้มันเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น อาจไม่ยอมล้มต้นไม้หรืองัดแกะเปลือกไม้เช่นเคย จนส่งผลกระทบต่อการเติบโตของพืชบางชนิด และทำลายระบบนิเวศอย่างใหญ่หลวงได้ เราอาจต้องใช้เวลานับร้อยกว่าปีที่ความเปลี่ยนแปลงนี้จะกลับคืนสู่สมดุลตามธรรมชาติในสภาพเดิมก่อนสงคราม ดอกเตอร์แคมเบล สเตตัน กล่าวสรุป
Audio Jungle.